อะไรคะคุณอะไรคะ
อ่ะ
อะไรคะคุณ
มาตอนนี้ไง
แล้ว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 
ความคิดถึงมัน ความคิดถึงเดินทางรุนแรงเกินไปเลยพุ่งชน
แล้ว แล้วคุณโทรมาคุณไม่ดูเลยว่าเขาไลฟ์สดอยู่เนี่ยเราไม่อัปเดตติดตามชีวิตไง
มานั่งลงปุ๊บเธอก็บอกให้รายงานเธอไปไหนมาไหนก็แบบว่าเออก็บอกกันก็อะไรกันอะไรเงี้ย
เออเออเออพูดดีใส่ตัวอีกแล้วพูดดีใส่ตัวอีกแล้ว
<laughs> ก็เลยมานั่งปุ๊บไม่มันก็ต้องรายงานเธออยู่แล้วไง
แต่ที่ ทีนี้รายงานที่ไปเที่ยวอ่ะที่ไปเที่ยวเที่ยวกับชาวแก๊งไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลย
มันลืมไง
อ๋อ
มาถึงปุ๊บเนี่ยพอ มันไม่ได้ลืม เออมันเราก็บอกเหตุผลไปแล้วตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
เราอย่าเอาเรื่องเก่ามาคุยดิ มันไม่สนุก
เราต่อ Wi-Fi ไม่ได้เนี่ย
ทำไมสวยจังวะวันนี้ใครแต่งหน้าให้เนี่ย
ไม่กบ ไม่กบคนเดิมมาแล้วก็สวยทุกวันแหละเธอเธอก็พูดไปเรื่อยๆอะ
แล้วสรุปวันนี้กลับใช่ไหมเนี่ย
เขาโทรมาสรุปไปยังอะ
สรุปแล้ว
เธอแป๊บนึงเราใช้ iPad กดเอ้ยเราใช้ปากกากด iPad ก่อนแป๊บนึงเราไม่ว่าง
ใช้ปากกากด iPad คน คน คนมี iPad มีปากกาเนาะมันก็
เฮ้ยเธอเธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยแป๊บนึงเราใช้ปากกากดก่อน อาว่ามา
ก็ไม่ว่าอะไรก็คิดถึงแค่นั้นแหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
<laughs> ครับเธอก็มาตอนดึกๆใช่ไหม
ไป
โอเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นไปส่งเราสนามบินด้วยนะเธอ
เอาเราไม่ได้ไปกับเธอใช่ไหม
ไปไหน
ไปเตะบอง
อยากไปเปล่าอยากไปจองเครื่องเลย
เศร้าเนี่ยนะห่างกันดามมือนี่เศร้าเนี่ยนะผู้จัดการเนี่ยฮะ
เหรอ อารัก ไปเปล่า
เดี๋ยวขอดูคิวแป๊บ ใช้ปากกากดดูคิวแป๊บ อย่าเพิ่งพูด
มาประกาศบนบนคิว เธอไม่เอาเพจไลค์อ่ะ
อ้าวก็เราไลฟ์จริงของเราเราก็ไม่รู้ก็เธอบอกว่าถ้าเกิดไลฟ์คนเดียวไม่ต้องเอาเพจไลฟ์ก็ได้เธอบอกงี้
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็ให้เธอไลค์ตอนนั้นเราก็บอกเธอไลค์เลย
ใช่ก็ต้อง ก็ใช่แต่ว่ามันก็มันก็ต้องขอเธอก่อนแต่เราก็ไม่อยากขอเธอเราก็อ่ะไลฟ์ของเราไป
ไปไปเธอรักไปไลฟ์ไลฟ์ในเพจไปไลฟ์ในเพจหน่อย แล้วก็ไปกดหนึ่งไปในเพจอะ
อย่าเพิ่งได้ไหมเรากำลังไลฟ์วันนี้พอดีเลย เราก็ให้คนกดหนึ่งนะเนี่ย
ไม่ได้ว่าอะไร ก็สบายใจก็สบายใจจะไปก็ไป
เราให้คนกดหนึ่งของเราเนี่ย
เออ ไม่รู้มันใช้ได้แค่ในเพจหรือเปล่านะครับ
เราบอกอยู่
ลองกดหนึ่งดูครับ
เราบอกอยู่ว่าไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้ได้ผลไหมแต่ว่ากดให้กดลองดูให้หน่อย
เพจอะไร เฮ้ย
เธอกินอะไร
โอ้หลายอย่างแล้วมันเนี่ย
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ร้าน
น้อง
ร้านคันที่คันที่อีสาน
เธอเธอเธอคุยกับพี่ๆไปก่อน
มันกอหอดไฟไหม
รู้หมดได้ยินหมดรู้หมดทุกอย่าง ได้ยินหมดทุกอย่าง
ตัว ธุรกิจย่าง
ดังไฟไหม้ที่นั่นนั่น
คอหมูย่างสั่งไปก่อนเลยแหละ
เธอ
เธอจะกินอะไรไหมเดี๋ยวเราจะสั่งกินให้
<laughs> ไม่ แล้วเพิ่งกินแซลมอนหมดไปนะ
แซลมอนร้านนั้นนะที่มันอร่อยอร่อย
ใช่ร้านที่อร่อย เธอเธอเธออัพ เธออัพเพลงอยากได้ให้ขอลงไดฟ์ให้หน่อยดิ
อะไรนะ
อัพอัพเพลงอยากได้ให้ขอของพี่เล้งอ่ะลงไดฟ์ให้หน่อยดิ
เอายุคุณคือบ่เห็ด
มันอยู่ในโทรศัพท์
ที่อยากอย่างลาบ
อ๋อเออโอเค
ลาบอย่าง
ลาบเป็ด
เล็บเป็ดก็ได้ <laughs> เป็ดตัวน้อยพูด
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปโหลดให้
ขอบคุณเธอเอาลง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 ไฟล์ที่มันเป็น ที่มันบอกว่า backing track นะ
ไม่เอาเธอก็ไปกดดูล่าสุดอ่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวเราย้ายเองก็ได้
บอกคิดถึงกัน บอกคิดฮอดกัน
คิดฮอด
คิดฮอดไปกับบอกมันสัตว์
คิดฮอดเธอ
เธอผู้ใดอ่ะ
เธอเน็ก
โอเคเธอมีน
<laughs>
โอเคครับรักเดี๋ยวเรา
เธอ เธอถ้าเกิดเวลาเราเราเราจะเอาไฟล์มาแล้วเราจะปรับคีย์มันต้องกดที่ตรงไหนก่อนนะ
ไหนหันมา กดไปตรงคีย์ กดไปตรงคีย์
กดตรงคีย์
อ่าครับแล้วก็กด
match
ไม่ไม่แมทกดเธอเห็นตรงคีย์ตัวตัวคีย์เลยไหม อ่าลองเปิดก่อนลองเปิดก่อน อ่าถ้ากดปุ๊บตัวคีย์มันขึ้นสีฟ้า